ครับ ทุกอย่างเข้าตามแผนหมุนผมหมดทุกอย่างเลย ตอนแรก ผมโพสต์แล้วก็เปิดเป็น Public เพื่อให้คนดูเนี่ย มันต้องมีพวกที่มัน capture แล้วก็ส่งให้เจ้าตัว ทุกอย่างเข้าแผนผมเป๊ะพอเข้าแผนผมเป๊ะแล้วยังไงต่อครับ ตอนนี้ก็เริ่มเข้าไปหาเจ้าตัว ตอนแรกผมก็ไม่ได้เอะใจอะไรกับคุณบรรจงนะ เพราะว่าผมไม่เคยดูข่าวเกี่ยวกับตัวผมเลย แต่รุ่นน้องอาชีวะด้วยกันเนี่ยมันส่ง ลิงก์ใน YouTube มาให้ ที่ว่าเป็นแหมแล้วเป็นช่วงปิดรายการด้วยนะ อะไรนะ บอกว่าเพื่อไม่ให้ตั้งอาชีวะต้องลอยนวลอีกต่อไปจำไว้นะครับทำผิดอย่าคิดหนีหมาย อันนั้นคือคอนเซ็ปต์ของคุณบรรจงนะ พอมาถึงคอนเซ็ปต์ของผมบ้าง นะครับ เพื่อไม่ให้คนดู และคุณบรรจงต้องโง่อีกต่อไป นี่คือคอนเซ็ปต์ของผมโอเคแล้วมาว่ากันที่คอนเซ็ปต์ของผม คุณบรรจงบอกว่าเฟซนี้เป็นเฟซอ้างเจ้าตัว มันคือเฟซของผมจริงๆ เพราะว่า ผมบอกก่อนนะครับ ผมทำคลิปออกมาแบบนี้ ผมไม่ได้เสียหาย ผมไม่ได้เสียอะไรทั้งสิ้น เพราะ มันก็ไม่มีใครสามารถทำอะไรผมได้อยู่แล้ว เพราะอะไร หนึ่งผมก็ไม่มีอะไรจะเสียแล้วสองผมก็เป็นคนเลวคนเหี้ยในสายตาของพวกฝ่ายตรงข้าม ผมไม่แคร์เรื่องพวกนี้อยู่แล้ว เพราะผมถือว่าผมเลือกเดินทางนี้ มันก็ต้อง เจอคำสบประมาทหรือคำดงคำด่าเป็นเรื่องปกติ แล้วนี้เรามาเข้าเรื่องกัน รู้ไหม สิ่งที่ นักข่าวหลายสำนักเลย และตัวพิธีกรอย่างคุณบรรจงเอง ใช้คำพูดง่ายเลยนะครับ ทำไมคุณถึงโง่ขนาดนี้ คุณรู้ไหม คุณก็ยังบอกว่าตั้งอาชีวะยังอยู่ในประเทศไทย คุณจำภาพที่ผมนั่งเครื่องบินได้ไหมครับ คุณอยากรู้คุณก็ไปถามสายการบินบางกอกแอร์เวย์เองว่าผมนั่งไปไหน แล้วก็ให้เป็นปริศนาไป ผมก็จะไม่บอกนะ แล้วเรื่องที่สอง ข่าวทุกอย่าง ที่ผมนั่งดู ไม่ว่าจะเป็นที่ตั้งอาชีวะอยู่ภูเก็ต ตั้งอาชีวะอยู่เชียงใหม่ ตั้งอาชีวะโผเขมร ตั้งอาชีวะอยู่ไหนอยู่นู่นอยู่นี่ คน control ข่าวก็คือผมเองนะครับ ผมทดสอบสติปัญญาของประเทศไทยในการข่าวอยู่นะครับ แล้วผมก็นั่งหัวเราะนั่งดูบอก มันเป็นได้ขนาดนี้เลยเหรอ รู้ไหมว่ามันบอกได้ถึงอะไร มันบอกได้ถึงว่าคนไทยต้องการเสพข่าวเพื่อสนองจิตใจและความเกลียดชังความต้องการของตัวเองมากกว่าเนื้อหาและความจริง นี่คือเรื่องจริง และคุณบรรจงทำไมผมถึงต้องบอกว่าคุณเป็นคนโง่ ในแสดงว่าขนาดคุณเป็นพิธีกรรายการทีวีชื่อดังระดับประเทศไทยมีคนดูมากมาย ซึ่งเป็นรายการที่มีสปอนเซอร์สนับสนุนและได้ออกทีวีในช่องหลักด้วย และคุณก็เป็นพิธีกรข่าวด้วย คุณเป็นนักข่าวแท้ๆ แต่คุณกลับยังบอกว่า และผมเชื่อว่าตั้งอาชีวะยังหลบหนีคดีอยู่ในประเทศไทย ผมได้ยินคำนี้แล้วผมกลายเป็นว่าโอ้โห ไม่โง่ขนาดนี้เลยเหรอ คุณเป็นคนถึงระดับที่คนทั้งประเทศเฝ้าดูและไว้ใจและติดตามมีข่าวสารแก้ไขคดีความต่างๆ แต่เด็กคนนี้คุณ ไม่รู้จริงๆอ่ะ นะคุณไม่รู้จริงๆงั้นเท่ากับว่าคุณจะว่าผมเสียผมไม่สนใครจะแชร์สลงสลิมอะไรจะมาด่าผมก็ไม่สนอยู่แล้วเพราะผมถือว่า ด่าแล้วไงทำอะไรกูได้ไหมล่ะนะครับ แล้วคุณบรรจงผมจะบอกอะไรให้ ผมไม่ใช่คนแบบคนอื่น ผมกล้าทำผมก็กล้ารับ แต่ทำไมผมไม่กลับไปมอบตัวที่ประเทศไทย คดีนี้เป็นคดีที่ผมเกลียดที่สุด ถ้าผมไปฆ่าคนตายไปปล้นไปจี้ชิงทรัพย์ไปติดยาเสพติดอย่างนั้นโอเคยังพอว่า แต่ผมโดนคดีนี้ ผมไม่เข้ามอบตัวเพราะผมถือว่า ปากที่ผมพูด มันมาจากสมองของผมคุณอาจจะมองว่าสมองของผมเป็นสมองที่เลวร้ายใช่อาจจะเลวร้ายแต่คำพูดมันอาจจะทำลายจิตใจคนอื่นแต่มันไม่ได้ทำให้ใครตายมันก็ไม่ได้สามารถทำให้สถาบันหลักของชาติสั่นคลอนได้ เพราะปากผมปากเดียวเพราะเขามีทั้งกองทัพมีทั้งคนศรัทธานะครับ แล้วทำไมผมถึง แหย่คุณตอนแรก ผมหมั่นไส้คุณไงหมั่นไส้ไงผมหมั่นไส้คุณ แต่ คุณก็พูดจาดีผมต้องยอมรับว่าตอนผมอยู่ไทยผมก็ดูรายการคุณอยู่ตลอดนะครับ แล้วผมก็ไม่คาดคิดว่าสักวันผมจะต้องมาอยู่ในรายการผมก็ที่คุณบอกว่ารายการนี้ก็เทปนี้มันก็ออกไปนานแล้วนะ แต่ผมก็เพิ่งจะมาดูเพิ่งจะมาเห็นเพราะว่าข่าวในประเทศไทยผมไม่ค่อยสนใจหรอกเห็นไหมล่ะครับไอ้รูปที่ว่าผมนั่งอยู่บนเตียงอยู่บนอะไร พอผมปล่อยไปพวกคุณก็มโนไปว่าไอ้ตั้งอยู่นู่นอยู่นี่ แล้วผมอยากจะบอกคุณบรรจง และพวกแฟนคลับคุณทั้งหลายที่เป็นฝ่ายเดียวกับคุณนะครับ แล้วฝ่ายตรงข้ามกับผม ผมบอกเลยว่า ในรัฐบาลชุดก่อน ตำรวจชุดก่อน คุณบอกว่าทำไมไม่จับทำไมไม่เร่งให้ความสำคัญทำไมไม่จี้ตอนนี้คสช.เป็นรัฐบาลแล้ว คุณโจมตีหรือคุณจี้คสช.สิครับ คุณทำเลยครับบอกเลยทำไมคสช.ไม่จับตั้งอาชีวะทำไมคสช.นิ่งเฉยทำไมคสช.รู้ดีครับว่าคสช.ทำอะไรกับผมไว้บ้างอย่าลืมนะครับว่าคสช.กับผมมีความลับกันอยู่นะครับถ้าคสช.สัมผัสหรือแตะตัวผมแม้แต่นิดเดียว จำกรณีโกหงได้ไหมครับกรณีนี้คลิปเสียงที่ผมแอบอัดเอาไว้นายตำรวจท่านหนึ่ง ที่คุยส่งไลน์มาให้กับโกหง คลิปพวกนี้จะหลุดไปทันทีและผมรู้ชื่อตำรวจคนนั้นที่ไลน์เข้าไปหาโกหงด้วยอย่าลืมนะครับ3คนที่มาเช่าอยู่ข้างๆห้องผมแล้วต้องการที่จะ เจรจาหรือจะอุ้มหรือมาสังเกตการผมเนี่ยผมถ่ายรูปครบไว้หมดนะครับผมบอกก่อนนะผมไม่เหมือนคนอื่นและอีกอย่างหนึ่งคุณอาจจะคิดว่าผมอยู่ที่นั่นที่นี่ แต่เอาจริงๆผมอยู่ปลายจมูกคุณเพียงแต่ว่าคุณไม่รู้เท่านั้นเองว่าผมอยู่ที่ไหนและผมจะบอกอะไรให้นะครับ เด็กเยาวชนวัยรุ่นทั้งหลาย คดีที่ผมโดนนี่มันเป็นคดีร้ายแรงในประเทศไทยก็จริงมันเป็นคดีที่สมควรโดนประชาทัณฑ์สมควรโดนกฎหมาย ติดคุกติดตารางโดนกระทืบโดนประหารนั่นคือภาพลักษณ์ของประเทศไทยมองแต่ในต่างประเทศคดีผมถือว่าเป็นคดีปัญญาอ่อนและเป็นคดีที่ห่วยแตกที่สุดที่ในโลกนี้ยังมี เพราะประเทศไทยคดีเลสโมเจสติกมันร้ายแรงที่สุดเลยนะครับขนาดที่ว่าจำคุก 3-15 ปีและยิ่งมีองค์กรเก็บขยะขึ้นมาก็ไป ยุให้คนเขาไปเพิ่มโทษอะไร เป็นการล่าแม่มดหนักเข้าไปใหญ่ผมบอกเลยนะครับเยาวชนนักเรียนนักศึกษาทั้งหลายหรือไอ้พวกที่มันอยู่ฝ่ายตรงข้ามของผมที่มันหมั่นไส้มันเกลียดผมบอกเลยนะครับว่ากฎหมายตัวนี้ ทำไมมันถึงทำอะไรผมไม่ได้ อย่าลืมนะครับ การส่งผู้ร้ายข้ามแดนไม่รวมกับคดีทางการเมือง คุณอาจจะคิดว่าคดีอาญามาตรา 112 ไม่ใช่คดีทางการเมืองแต่รูปแบบความ คือการหมิ่นพระมหากษัตริย์ซึ่งพระมหากษัตริย์ถ้าดูในลักษณะโครงสร้างของประเทศก็คือสารระบบเดียวกับส่วนเกี่ยวข้องทางการเมืองพระประมุข ก็คือ คนที่สามารถพระราชทานข้อกฎหมายหรืออะไรก็ได้ซึ่งมีส่วนเกี่ยวข้องกับทางสภากับทางสสหรือทางการบริหารประเทศอยู่ด้วย และเป็นคดีเกี่ยวกับความมั่นคงมันก็เป็นคดีทางการเมืองทั้งหมดถ้าเกิดว่าประเทศ ไหนส่งตัวผมสมมุติว่าถ้าเกิดว่าผมโดนส่งตัวกลับเนี่ยเท่ากับว่าประเทศนั้นๆก็ทำผิดอนุสัญญาคุ้มครองนักโทษผู้ลี้ภัยทางการเมืองสากลด้วยผมบอกเลยนะครับผมอัดคลิปนี้ไม่ได้ตั้งใจเพื่อจะมาหาเรื่องคุณแต่ผมตั้งใจที่จะอัดคลิปที่จะกวนตีนอยู่แล้วนะครับและอีกอย่างหนึ่งผมก็ไม่ได้แคร์ผมก็ไม่ได้สนใจอะไรผมก็ไม่มีอะไรจะเสียแล้วนะครับและผมจะบอกให้นะครับข่าวที่พวกคุณดูมาทั้งหมดคน control อยู่นี่ผู้การพิสุทธิ์จำได้ไหมครับที่มีคนส่งรูปให้นะครับมีคนส่งรูปให้ผมก็ใช้เพื่อนผมที่อยู่ในประเทศไทยเฮ้ยมึงปล่อยรูปให้หน่อยนะปล่อยรูปนั่งเครื่องบินให้หน่อยพอปล่อยรูปไปผู้การวิสุทธิ์ก็ดิ้นเลยครับไอ้ตั้งอาชีวะมันไปอยู่ไหนมันได้ให้ตม.สกัดทั้งที่มันเป็นรูปเก่าทั้งนั้นไอ้เรื่องภูเก็ตไอ้เรื่องเชียงใหม่บางคนก็บอกอยู่จังหวัดตราดบางคนก็บอกอยู่ภาคอีสาน แค่กระดิกนิ้วแตะเดียวกด enter ไปแม่งมโนกันไปเองนี่แหละครับสติปัญญาไทย คุณโดนผมดูถูกสติปัญญาอย่างรุนแรงแล้วนะครับสื่อมวลชนไทยทั้งหลายผมจะบอกให้เลยเกมนี้ยังไม่จบง่ายๆและผมจะดูว่าประเทศไทยเนี่ย จะมีความเที่ยงตรงกับข่าวสารมากเพียงไหนคุณกล้าเอากรณีผมไปพูดต่อสาธารณชนไหมว่าทำไมประเทศที่มีคนมาร้องขอเอาตัวกลับหรือผมไปอยู่ที่ไหนทั้งๆที่ผมมีคดีทำไมผมไม่ได้ถูกส่งตัวกลับกระทั่งที่ผมโดนยกเลิกพาสปอร์ตไปแล้วผมมีหมายจับนะครับเป็นคดีอาญาร้ายแรงแผ่นดิน มีใครไหมกล้าให้คำตอบกับตรงนี้ว่าทำไมผมไม่ถึงโดนส่งตัวกลับและผมยังสามารถเดินทางไปไหนมาไหนระหว่างประเทศได้โดยที่ไม่ผิดกฎหมายมีใครกล้าพูดไหมครับคุณบรรจงกล้าพูดไหมคสช.กล้าพูดไหมผมบอกเลยนะครับถ้าเกิดว่ามีคนออกมาพูดแล้วมันตรงประเด็นกับที่ข้อกฎหมายระหว่างประเทศของโลกใบนี้ว่าทำไมผมถึงไม่ส่งตัวกลับ คุณจะเป็นคนฉลาดทันที เยาวชนอาชีวะนักเรียนนักศึกษาทุกท่านฟังไว้นะครับทำไมผมถึงยังไม่ถูกส่งตัวกลับและทำไมเช่นหลายๆกรณีเช่น ที่เป็นคุณโรสหรือคุณอะไรที่ว่าเป็นคลิปที่พวกคุณมองแล้วมันเข้าข่ายคดีหมิ่นทั้งหมดทำไมเขาไม่ถูกส่งตัวกลับ ทำไมล่ะครับทำไมเขาไม่ถูกส่งตัวกลับถ้าคุณหาคำตอบไม่ได้คุณหาคำตอบไม่ได้คุณจะกลายเป็นคนโง่นะครับแต่ถ้าคุณหาคำตอบได้ในใจว่ากฎหมายตัวนี้เนี่ยมันรุนแรงในประเทศไทยแต่ต่างประเทศแล้วมันเป็นยังไงถ้าคุณหาคำตอบข้อนี้ได้คุณจะกลายเป็นคนฉลาดทันทีคุณจะได้ไม่เป็นคนโง่เหมือนคุณบรรจงนะครับ เอาแค่นี้ก็แล้วกันนะแล้วถ้าเกิดว่า คุณจะหมั่นไส้หรือจะถามอะไรผมมากกว่านี้ เดี๋ยวผมจะ อัดคลิปมาบอกอีกนะครับ แล้วเดี๋ยวอีกประมาณสัก 2-3 อาทิตย์หน้า ผมก็จะ <laughs> ไม่บอกดีกว่าเดี๋ยวให้เห็นสถานที่เอาเนาะให้เห็นสถานที่เอาแล้วก็ลองไปมโนกันเองนะว่าผมอยู่ที่ไหนนะเดี๋ยวลองไปมโนกันเองก็แล้วกันโอเคนะผมจะบอกอะไรให้นะครับถ้าเกิดคนไทยยัง เสนอข่าวเพื่อสนองจิตใจตัวเองมากกว่าความจริงประเทศไทยไม่มีวันเจริญหรอกครับและผมเชื่อได้ว่า รับลวงพรางในประเทศไทยเนี่ยมันยังเรื้อรังอยู่แน่นอน ผมพูดมีเป็นนัยยะให้ทุกคนเอาไปคิดนะครับว่าทำไมคนไทยถึงจะต้องเสนอข่าวที่มันสนองจิตใจมากกว่าเรื่องจริง ลองเอาไปคิดนะครับ และเดี๋ยวเจอกันผมบอกก่อนเลย ประเทศไทยโดนผมแกล้งแล้วแหละ ทำไมรู้ไหมเพราะคนไทยหลายคน ไม่รู้ และไม่ทันเกมผม ผมก้าวหน้าพอพวกคุณไม่ทันเกมผม พวกคุณเป็นรองผมเป็นต่อนะครับตอนนี้พวกคุณเป็นรองผมเป็นต่อ แล้วผมบอกอีกอย่างหนึ่ง ฝากไปถึงไอ้คนที่บอกว่าไปเลยหนักแผ่นดิน กูไม่ได้อยู่แผ่นดินไทยแล้วแล้วตอนนี้ผมกับเมียไม่ได้มีสถานภาพเป็นคนไทยแล้วนะครับผมไม่ได้เป็นคนไทยแล้วแต่ผมจำเป็นจะต้องพูดภาษาไทยเพื่อสื่อสารให้พวกคุณได้รู้เรื่องผมไม่ได้เป็นคนไทยแล้วผมไม่ได้มีสัญชาติไทยแล้วนะครับชัดนะครับตอนนี้อิสรภาพเสรีภาพมันจะขึ้นอยู่กับตัวผมอย่างเต็มที่ผมจะทำอะไรก็ได้โดยที่มันไม่ให้ผิดกฎหมายสากลบนโลกใบนี้นี่คือสิ่งที่ผมปรารถนาคือการได้ทิ้งสัญชาติไทยผมไม่เคยภูมิใจกับการที่ได้เป็นคนไทยในแผ่นดินที่มันมีแต่การทำรัฐประหารแผ่นดินแห่งการทำรัฐประหารยึดอำนาจ สละสัญชาติไปผมภูมิใจครับผมภูมิใจบอกแค่นี้เลยผมไม่ได้ดูถูกประเทศแต่ผมพูดอย่างนี้เพื่ออะไร เพื่อผมให้คนไอ้พวกที่มันคลั่งชาติจัดๆแล้วไปสนับสนุนการรัฐประหาร มันได้รู้สึกไม่ดีกับสิ่งที่ผมพูด ผมเกลียดประเทศไทยตรงที่มันเป็นดินแดนแห่งการทำรัฐประหาร ผมบอกให้แค่นี้แหละครับ แล้วเจอกันนะครับ แล้วเจอกัน